หากพบสามีนอกใจทำยังไงดี และวิธีดึงสามีให้กลับมา สามีเราจะได้กลับมาเป็นของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับทุกท่านนะคะ หากพบสามีนอกใจนะคะ อาจารย์เนี่ยไม่มีประสบการณ์นี้ แต่ ไม่มีประสบการณ์ตรง กับเรื่องนี้นะคะแต่มีประสบการณ์คือมีคนมาถามเยอะมากตลอดชีวิตของการเป็น consult ของการเป็นคนให้คำปรึกษาอยู่เนี่ยนะคะ ปัญหาหลักปัญหาใหญ่เลยที่คนจะมาถามกันมากๆก็คือเรื่องนี้แหละค่ะ เรื่องสามีนอกใจ เรื่องทำยังไงให้สามีกลับ ทำยังไงให้สามีเรากลับคืนมาเป็นของเรา และสามีนอกใจจะทำยังไงดี หรือ สงสัย สามีนอกใจ สามีหนูมีคนอื่นหรือเปล่า นะคะ และก็สามีหนูถูกของไหมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ หากพบสามีนอกใจทำยังไงดี ข้อแรกเลยนะคะ อย่าประชดออกสื่อนะ เพราะว่าเรารู้แหละ อาจารย์เข้าใจเลยนะคะ ว่าเวลาคุณเจอปุ๊บเนี่ยบางทีเวลาเราเจอเนี่ยนะคะ เราอาจจะเจอแค่ในโทรศัพท์มือถือนะคะ แต่คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องไม่ใช่ผู้หญิงที่ตามตรวจตามเช็คนะ ตามตรวจตามเช็คโทรศัพท์สามีตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะคะ เป็นผู้หญิงที่ให้เขาอยู่ด้วยอย่างสบายใจจะดีกว่านะคะ แต่ถ้าเรารู้ อย่าประชดออกสื่อ ไม่ใช่อยากจะบอกว่าฉันเสียใจยังไง ฉันโกรธ ฉันมีความเลย ฉันโกรธมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ เขียนด่าเขียนถ้อยคำต่างๆออกสื่อ หรือประชดด้วยการ งั้นฉันก็ไปนัวเนียกับผู้ชายอื่น ไปถ่ายรูปคู่กับผู้ชายอื่น ให้สามีดูประชดแล้วจะได้หึงฉันด้วยอะไรแบบเนี้ย ห้ามทำเป็นอันขาดนะคะ ข้อแรกอย่างที่บอก อย่าประชดออกสื่อเป็นอันขาดค่ะ ไม่สมควรอย่างยิ่ง มันจะกลายเป็นเรื่องที่แย่กว่าเดิมอีกนะคะ เพราะฉะนั้น ฝากเอาไว้ให้คิดด้วยนะ อาจารย์จะบอกว่าแม้กระทั่งเพื่อนในเฟซอาจารย์เนี่ย มีหลายครั้งทีเดียวที่เราเห็นนะคะ แต่บางท่านน่ะเป็นเพื่อนในเฟซที่เราไม่เคยปฏิสัมพันธ์กัน ไม่เคยได้คุยกันส่วนตัวเนี่ยนะคะ ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน อาจารย์ก็จะไม่ก้าวล่วงไปแบบไปบอกเขาว่าอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่มาปรึกษาเนี่ยมาปรึกษาส่วนตัว เราจะเตือนเสมอว่าคุณอย่าทำแบบนี้นะคะ และมีข้อ2ข้อ2ก็คือเมื่อคุณรับรู้เรื่องเหล่านี้แล้วว่ามันเกิดขึ้นรับรู้แล้วว่าถูกนอกใจ อย่าทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะอย่าทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณควรเผชิญหน้าคุณควรถามไถ่เขา แต่คุณต้องเตรียมตัวเองก่อนนะต้องมีสติมากพอนะคะ เพราะ จะต้องพร้อมที่จะยอมรับคำตอบให้ได้ด้วยยอมรับคำตอบแม้มันจะเป็นคำตอบที่คุณไม่ต้องการจะได้ยิน นะคะคุณไม่ต้องการจะได้ยินแน่ๆแหละนะคะแต่ต้องยอมรับมันได้ด้วยนะคะ ข้อ3ข้อ1คืออย่าประชดออกสื่อแล้วนะคะข้อ2คืออย่าทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นข้อ3ก็คืออย่าดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่าดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไปอันขาดโดยเฉพาะลูกนะคะ ล่าสุดมีคนมาอย่างนี้ค่ะ มีผู้หญิงท้องคนหนึ่ง เราเห็นใจมากนะคะเธอตั้งครรภ์ได้ประมาณ5เดือน เธอมาถามว่าอาจารย์ สามีหนูจะกลับมาไหม ถ้าอาจารย์บอกว่าไม่กลับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเย็นนี้หนูจะไปเอาเด็กออกอ้าวนะคะอันนี้ดึงอาจารย์เข้ามามีส่วนร่วมชัดเจนเลยแล้ว อาจารย์ผิดตรงไหนจะให้อาจารย์มาร่วมรับบาปกับคุณไม่ได้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ชอบดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องชอบดึงพ่อแม่พี่น้องเขามา ชอบดึงลูกเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะโดยเฉพาะลูกไม่ควรระบายอารมณ์กับเด็กเป็นอันขาดนะคะไม่ควรให้เด็กรับรู้เรื่องนี้ ในที่สุดลูกต้องรับรู้แน่ถ้ามันจะเดินไปถึงอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะแต่ต้องไม่ใช่ในณขณะที่คุณมีเหตุมีเรื่องมีอะไรอยู่เนี่ยนะคะคุณไปดึงลูกมาเลยลูกต้องฟังต้องมาตัดสินจะเอายังไงพูดต่อหน้าลูกไอ้อย่างนี้ไม่ควรเด็ดขาดนะคะ เรื่องของคุณให้รู้กันแค่สองคน ไม่ควรดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเขาหรืออะไรก็ตามนะคะบางทีผู้ชายอาจจะรู้สึกว่าคุณประจานเขา นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เขาอาจจะรู้สึกว่า เขาทำแป๊บเดียวอะเขาทำนิดเดียวเขาไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยเดี๋ยวเขาก็เลิก แต่พอเราทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ดึงญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้องรับรู้เนี่ยนะคะมันจะกลายเป็นอีกเรื่องนึงทันทีเลยเนาะนะคะ และข้อ4ค่ะ อย่าให้คนอื่นตัดสินใจแทนเรานะคะอย่าให้คนอื่นตัดสินใจแทนเรานะคะเพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องไปบอกเขาว่า ตัดสินใจให้เลยว่าจะเอายังไงดีนะคะ คุณหาที่ปรึกษาได้ คุณปรึกษาได้เช่นคุณปรึกษา หมอดูคุณปรึกษา ผู้ให้คำปรึกษานะคะอย่างอาจารย์หรือคุณไปปรึกษาเพื่อนบุคคลที่หวังดีกับคุณนะคะคุณปรึกษาได้ แต่ จงกล้าหาญที่จะตัดสินใจด้วยตัวเอง คุณต้องกล้าหาญที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะไม่ว่าคุณจะเอาอย่างไร คุณจะตัดสินใจอย่างไรไม่ต้องให้คนอื่นมาตัดสินใจแทนคุณนะคะ ข้อต่อมาและสำคัญมากข้อที่5นี่สำคัญมากค่ะนะคะอย่าจมอยู่กับความทุกข์ บางคนเนี่ยนะคะเวลามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ทุกข์โอ้ยทุกข์ใจจมอยู่กับความทุกข์ตลอดเวลาเลยเนี่ยนะคะอย่าจมอยู่กับความทุกข์นะคะไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศว่าฉันทุกข์ และก็ไม่ต้องทำตัวเองให้มันดูแบบว่าดูแย่ดูทุกข์ดู จมอยู่กับความทุกข์ขุดไม่ขึ้นแล้วอะไรเหล่านี้นะคะและข้อต่อมาค่ะอย่าทำร้ายคนอื่น คุณจะเป็นนางเอกผู้น่าสงสารไม่ได้เลย ถ้าคุณทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นกิ๊กของเขาไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวเองคือสามีเรา หรือว่ากิ๊กของเขาตามไป เบาตามไปฉีกหน้าเขาตามไปตบตีเขาหรือตามไปสาดน้ำกรดเลยหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะอย่าทำร้าย ไม่ต้องไปฉีกหน้าโพธนาเขาไม่ต้อง ทำร้ายเขาไม่ต้องทำร้ายคนของเรา สามีเราคือคนของเรานะคะคุณจะได้ดูเป็น นางเอกอะเป็นผู้ เป็นคนที่มีสติอะนะคะ อย่าเป็นคนไม่มีสติเป็นอันขาดเนาะนะคะและอีกข้อหนึ่งก็สำคัญมากข้อที่7แล้วนะคะข้อ1คืออย่าประชดออกสื่อนะคะข้อที่2อย่าทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ข้อที่3อย่าดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะลูกนะคะ ข้อที่4คืออย่าให้คนอื่นตัดสินใจแทนคุณ ข้อ5อย่าจมอยู่กับความทุกข์นะคะ ข้อที่6อย่าทำร้ายคนอื่น และข้อที่7ค่ะ อย่าพยายามทำให้ทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่ต้องฝืนถ้าทุกอย่างจะต้องกลับมาเหมือนเดิมนะคะ มันไม่เหมือนเดิม ถ้าคุณถูก นอกใจอะค่ะ จิตใจคุณก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอย่าพยายามทำให้ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ต้องแบบว่าโอ๊ย งั้นยังออกสื่อเหมือนเดิมยังไปงานสังคมยังทำว่าเหมือนรักกันเหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิม ความรู้สึกอะค่ะความรู้สึก มันไม่เหมือนเดิมแล้วแหละนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องจัดฉากทุกอย่างให้มันเหมือนเดิมนะคะ ไม่เหมือนเดิมก็ยอมรับว่าไม่เหมือนเดิมนะคะและต้องบอกก่อนว่าห้ามคิดว่า ฉันเป็นผู้ถูกทำร้าย คุณไม่ใช่ผู้ถูกทำร้ายนะคะ ชีวิตคู่มันพัง ชีวิตคู่มันพังสามีนอกใจนะคะ กลับมาทบทวนตัวเองดีกว่าตั้งสติ แล้วต้องเดินต่อไปข้างหน้าให้ได้นะละค่ะครบแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ